จะเป็นยังไง เมื่อคุณได้ไปสวรรค์ถึง 90 นาที สวัสดีครับผมมิสเตอร์สปอยวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่องศรัทธาปาฏิหาริย์ 90 Minutes in Heaven ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และจะไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำชายคนหนึ่ง ชื่อของเขาคือดอนไพเพอร์ เขากำลังเดินทางกลับบ้าน ในระหว่างการเดินทางเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีรถบรรทุกเล็กได้พุ่งชนประสานงาเข้ากับรถของเขา จนพังยับเยิน และเขาได้เสียชีวิตลงในทันที ในวันที่ 18 มกราคม ปี 1989 ในวัย 38 ปี เบื่อไหม เวลาดูคลิปแล้วมีโฆษณามากวนใจ เราขอแนะนำ Cat 4K รวมสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มไว้ให้แล้ว ใช้ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 59 บาท ไม่มีโฆษณากวนใจ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า แถม YouTube Music ในตัว ยังมีบริการ Netflix Premium มีหนังและซีรีส์มากกว่า 10,000 เรื่องให้เลือกชมอีกด้วย และยังมีบริการ Chat GPT Plus คอยช่วยในเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวัน มีทีมงานมืออาชีพคอย support ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีผู้ใช้งานมากกว่า 170,000 คน อย่าลืมให้พวกเราดูแลคุณ สตรีมมิ่งต้อง @cat4k เท่านั้น 2 วันก่อนหน้านั้นณบ้านของดอน เขาได้พูดคุยกับภรรยาของเขา เธอคนนี้มีชื่อว่าอีฟไพเพอร์ ซึ่งเธอเป็นคุณครูสอนเด็ก เขาได้ชวนภรรยาเดินทางไปกับเขาในวันสุดสัปดาห์นี้ แต่เธอปฏิเสธเนื่องจากเป็นห่วงนักเรียนใหม่ที่กำลังย้ายเข้ามา และบทสนทนาก็สิ้นสุดลง เมื่อลูกชายของเขาวิ่งเข้ามา ดอนและอีฟมีลูกด้วยกัน 3 คน ซึ่งพี่สาวคนโตมีชื่อว่านิโค และลูกชายฝาแฝดอีก 2 คน มกราปี 1989 ดอนได้เดินทางเพื่อเข้าร่วมประชุมกับคริสตจักรในทรินิตี้พายชานเมืองของคริสตัล ซึ่งเขามาที่นี่เพื่อปรึกษาหารือในการเริ่มเปิดคริสตจักรแห่งใหม่ และเขาก็ได้ขึ้นเทศนาในเรื่องของสวรรค์ ซึ่งตัวของเขาเองก็ยังไม่เคยเห็นหรือสัมผัสมาก่อน และคนที่ฟังเขาต่างก็ไม่เข้าใจ แต่ในความรู้สึกของเขาคือ มั่นใจว่าบางคนที่อยู่ที่นี่จะช่วยเหลือเขาในภายหลังอย่างแน่นอน หลังจากนั้นดอนได้มาพูดคุยกับเจวีทอมัสซึ่งเป็นผู้ที่ได้ก่อตั้งคริสตจักรและประสบความสำเร็จมาแล้วหลายแห่ง ซึ่งเจวีก็ได้บอกกับดอนว่า การเริ่มต้นก่อตั้งโบสถ์นั้นมันเป็นความท้าทายที่คุ้มค่า พร้อมทั้งได้ย้ำให้ดอนรู้ได้ว่า สิ่งที่ดอนคิดเป็นพระประสงค์ที่มาจากพระเจ้าสำหรับเขา และได้พูดทิ้งท้ายว่าสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจไม่ได้จบด้วยการกระทำแต่เป็นการตามหาเป้าหมาย ซึ่งเขาจะต้องตามหามันให้เจอ ซึ่งดอนก็ได้รับปากและจดจำคำของวีจี ในวันถัดมาดอนกำลังเดินทางกลับบ้านท่ามกลางสายฝน ก่อนออกเดินทางเขาได้หยิบใบสั่ง เรื่องที่เขาไม่คาดเข็มขัดนิรภัย เมื่อ3 อาทิตย์ก่อนขึ้นมาดู และก็ตัดสินใจที่จะเตือนตัวเองเสมอว่า จะต้องคาดเข็มขัดก่อนสตาร์ทรถและออกเดินทางเสมอ ในระหว่างที่เขาขับรถอยู่นั้น รถของเขาวิ่งเข้าสู่สะพาน ในตอนนั้นรถบรรทุกเล็กได้พุ่งเข้ามา และก็ชนรถของเขาอย่างจัง ในวินาทีที่เขากำลังจะหมดสติ เขาได้เห็นแสงสว่าง พร้อมภาพของผู้คนที่อยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งเป็นสถานที่สวยงามมากๆ ตัดภาพมาที่รถที่มีสภาพพังยับเยิน ตำรวจและหน่วยกู้ภัยได้ร้องเรียก และจับชีพจรของดอนก่อนที่จะรู้ว่าเขาได้เสียชีวิตลงแล้ว แต่ในหัวของดอนในตอนนั้นกลับเห็นแต่ภาพสว่าง และเสียงของผู้คนที่กำลังเรียกชื่อเขา เจ้าหน้าที่ได้ตรวจเช็คอย่างละเอียดอีกรอบ และได้ข้อสรุปอย่างชัดเจนว่าเขาได้เสียชีวิตภายในซากรถแล้ว ก่อนที่จะรอเจ้าหน้าที่ทำการเคลื่อนย้ายศพ ในระหว่างนั้นบนสะพานได้มีรถที่จอดติดกันเป็นทางยาว ซึ่งรถหนึ่งในนั้นก็เป็นรถของนิกโอเลเลเกอร์ ซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เขาและภรรยาได้เดินออกมาจากรถและได้สอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนที่จะเข้าไปอธิษฐานกับพระเจ้า ให้กับคนที่ได้รับบาดเจ็บ แต่ตำรวจก็ให้เขาอธิษฐานกับรถเก๋งคันหนึ่งซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก แต่นิกกลับมองไปที่รถของดอน ซึ่งมีสภาพพังยับเยิน และขอตำรวจที่จะไปอธิษฐานให้กับเขา ซึ่งตำรวจก็ได้ห้ามไว้พร้อมกับบอกว่าเขาตายแล้ว และสภาพศพมันรุนแรงและน่ากลัวมาก แต่นิกก็ยังยืนยันว่าเขาจะไปอธิษฐานเผื่อดอน และก็ทำการเปิดท้ายรถก่อนที่จะลอดเข้าไปหาดอน อย่างทุลักทุเลพร้อมกับไปจับที่ไหล่ของเขา เพราะเป็นส่วนเดียวที่เขาจะเอื้อมมือจับถึงได้ เขามองไปที่ดอนแล้วก็บอกว่า เขารู้แค่ว่าพระเจ้าให้เขามาอธิษฐานเผื่อดอนโดยเฉพาะ และบอกว่าบาปของดอนได้รับการให้อภัย ขอพระเจ้าสถิตกับดอน และนิกก็ได้เริ่มอธิษฐานให้กับดอน พร้อมกับร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ในระหว่างที่นิกกำลังร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงอีกเสียงหนึ่งร้องสรรเสริญพระเจ้าร่วมกับเขา ใช่แล้วครับ เสียงนั้นก็คือเสียงของดอน ซึ่งชีพจรของเขากลับมาเต้นได้อีกครั้ง เขาได้ฟื้นขึ้นจากความตาย ในตอนนั้นนิกก็ดีใจมาก เขาร้องขอบคุณพระเจ้า และรีบออกไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าดอนยังไม่ตาย แต่ไม่มีใครเชื่อเขาเลยสักคน นิกจึงได้ขอร้องอ้อนวอนให้กับเจ้าหน้าที่ไปตรวจดูอีกครั้ง เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับคำรบเร้า ก็เลยยอมไปตรวจตาดูอีกครั้ง ทั้งที่รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ดอนจะยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเจ้าหน้าที่คนหนึ่งไปตรวจชีพจรอีกครั้ง จึงตะโกนบอกทีมงานว่าดอนมีสัญญาณชีพจร ซึ่งก็สร้างความมึนงง และแปลกใจให้กับผู้คนที่อยู่แถวนั้นเป็นอย่างมาก แต่สำหรับนิกเขารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำพร้อมกับร้องตะโกนสุดเสียงว่าขอบคุณพระเจ้า และจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการช่วยเหลือดอนออกมาจากซากรถได้สำเร็จ ตัดภาพมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง อีฟกำลังสอนนักเรียนอยู่ภายในห้องเรียน ในระหว่างนั้นมีครูท่านหนึ่งได้เข้ามาเรียกอีฟให้ไปหามิสซิสนิวที่ห้องอย่างร้อนรน เมื่อมาถึงมิสซิสนิวได้บอกข่าวร้ายว่าดอนติดอยู่ในซากรถ ซึ่งอีฟได้ยินข่าวก็ช็อกไปแล้วเรียบร้อย ในทางด้านของดอนเจ้าหน้าที่ได้ทำการส่งไปที่ห้อง ICU ของโรงพยาบาลฮาร์สวิลล์เมโมเรียลไอและทำการรักษาเขาอย่างเร่งด่วน ก่อนที่คุณหมอจะให้อีฟได้คุยสายกับดอน เนื่องจากห้อง ICU จะต้องให้ญาติคุยสายกับคนที่เจ็บที่อยู่ในสภาวะที่ร้ายแรงเท่านั้น ดอนได้ยินเสียงอีฟก็ได้ขอโทษ และบอกว่าอยากกลับบ้านทำให้อีฟที่ฟังอยู่ก็ถึงกับใจสลาย ก่อนที่คุณหมอจะกดวางสายและได้ข้อสรุปว่าเขาอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินบ่ายนี้จึงทำการส่งตัวเขาไปที่เฮอร์แมนในฮูสตันโดยรถพยาบาลซึ่งดอนก็มีอาการทรุดลงเรื่อยๆเขาเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมากและเกิดคำถามว่าพระเจ้าให้เขากลับมาทำไมประมาณว่าเขาอยากตายนะครับอีฟได้เดินทางมาถึงโรงพยาบาลพร้อมกับเห็นรถที่เจ้าหน้าที่กำลังเข็นดอนเข้าห้อง ICU เธอวิ่งเข้าไปหาเขาและให้กำลังใจซึ่งดอนตอนนี้ก็ไม่มีสติอยู่เลยทางเจ้าหน้าที่ก็ให้อีฟกรอกข้อมูลประกันอุบัติเหตุของดอนซึ่งเธอก็ไม่รู้ข้อมูลเนื่องจากดอนเป็นคนจัดการทุกอย่างเองแต่เธอก็ได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆสมาชิกที่โบสถ์ที่แวะเวียนมาหาเธอในยามที่เธอต้องการกำลังใจมากที่สุด อีฟนั่งร้อนรนอยู่หน้าห้อง ICU โดยที่ไม่รู้อาการของดอนเลยว่าจะเป็นยังไงจนทนไม่ไหวต้องรีบวิ่งไปถามคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งหมอท่านนี้มีชื่อว่าทอมไกเดอร์และเป็นศัลยแพทย์กระดูกในเคสของดอนและคุณหมอก็ได้พาอีฟไปดูภาพเอ็กซเรย์ของเขาจนรู้ว่าเขาบาดเจ็บสาหัสกระดูกเชิงกรานแตกกระดูกที่ขาของเขาละเอียดหายไป4 นิ้วครึ่งมีแค่เนื้อเยื่อบางๆที่ขาข้างซ้ายที่เป็นจุดเชื่อมต่อขาซ้ายทั้งหมดของเขาก่อนที่หมอจะพาอีฟมาดูสภาพของดอนเมื่อเธอเห็นสภาพของเขาก็ร้องไห้อย่างโศกเศร้าและอ้อนวอนขอพระเจ้าให้ช่วยเขาก่อนที่ดอนจะถูกเข็นเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้ง ตลอด 11 ชั่วโมงครึ่งที่หมอผ่าตัดเพื่อรักษาอาการของเขาเพื่อนที่โบสถ์ก็ได้พากันสวดภาวนาเพื่อเขาจนวันถัดมาพ่อแม่ของอีฟพร้อมลูกๆทั้ง3คนของเขาก็ได้เข้ามาเยี่ยมพ่อแม่ของอีฟได้ขอรับตัวหลานทั้ง3คนกลับไปดูแลที่ลุยเซียนาเพื่อที่เธอจะได้ดูแลดอนได้อย่างเต็มที่ทั้งๆที่ดอนก็ไม่ได้เห็นด้วยแต่ก็ขัดไม่ได้ หลังจากที่อีฟออกจากโรงพยาบาลระหว่างทางเธอได้แวะซื้อแฮมเบอร์เกอร์และสายตาของเธอก็ได้เหลือบไปเห็นป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่เป็นชื่อของทนายความที่ดูแลการบาดเจ็บเสียหายส่วนบุคคลวันที่ 4 หลังจากเกิดเหตุอีฟได้เดินเข้าไปหา ซีชิลบัวเมาเพื่อทำการเจรจาคดีทางกฎหมายของดอนและในคืนนั้นดอนก็นอนกระสับกระส่ายและร้องออกมาอย่างเจ็บปวดในหัวของเขาจะฉายภาพเหตุการณ์ที่รถบรรทุกกำลังพุ่งเข้าชนก่อนที่คุณหมอจะเข้ามาตรวจอาการเขาทรมานกับอาการที่เป็นอยู่มากจะร้องถามพระเจ้าว่าพาเขากลับมาทำไมและแม้ว่าคุณหมอจะพยายามทำให้เขาหายใจแต่กลับเป็นเขาเองที่ไม่อยากจะหายใจอีกแล้วอีฟที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ดอนยอมหายใจจึงโทรไปขอร้องเดวิดเจนไทซึ่งเขาเป็นเพื่อนสนิทของดอนเพื่อให้มาช่วยพูดกับเขาเพราะเดวิดเป็นคนเดียวที่ดอนจะยอมคุยด้วยและเขาก็รับปากจะเดินทางมาหาเธอภายใน3ชั่วโมงหลังจากที่พ่อและแม่ของดอนกลับไปแล้วเดวิดก็เดินทางมาถึงและเข้าไปหาดอนทันทีเขาได้บอกให้ดอนสู้และให้มีชีวิตต่อและเขาได้รวบรวมพี่น้องที่โบสถ์และคริสตชนทั่วทุกมุมโลกเท่าที่เขาจะเรียกมาได้เพื่ออธิษฐานเผื่อดอนทั้งคืนพร้อมกับบอกดอนให้วางใจเขา เช้าวันต่อมาคุณหมอได้อธิบายวิธีการรักษาขาของดอน โดยใช้วิธีดามขาที่เรียกว่า fixator และต้องได้รับการยินยอมจากอีฟเท่านั้น มันเป็นการรักษาที่คนไข้จะต้องเจ็บปวดมากๆนะครับ ดอนได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเจ็บปวดทรมานจากการผ่าตัดดามเหล็กที่แขนและขาของเขา และคุณหมอก็ไม่ได้การันตีว่าขาของเขาจะหายดี 100%นั่นยิ่งทำให้เขากังวลกับสภาพที่เป็นอยู่ แต่อีฟก็พยายามให้กำลังใจ ทั้งที่เธอนั้นก็เครียดและกังวลอย่างมาก อีฟได้อยู่เฝ้าดอนในขณะที่เขาหลับ และได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแจ้งว่าจะต้องย้ายดอนไปที่เซนต์ลุฟในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากประกันของดอนไม่ครอบคลุมการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ อีฟจึงได้นัดเซซิลเพื่อปรึกษาและขอความช่วยเหลือ แต่สุดท้ายเซซิลก็ไม่สามารถช่วยเธอได้ อีฟไม่มีทางเลือกจึงตัดสินใจย้ายดอนมาที่เซนต์ลุฟในวันที่ 25 ตั้งแต่ที่เขาถูกย้ายมา ดอนไม่เอ่ยปากพูดคุยกับใครสักคน แม้กระทั่งอีฟทำให้เธอน้อยใจเป็นอย่างมาก แต่เธอก็พยายามทำเป็นเข้มแข็งและความเครียด ความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจทำให้เธอทนไม่ไหว ระบายออกมาด้วยการกรีดร้องและร้องไห้อยู่ภายในรถเพียงคนเดียว ในขณะที่ดอนกำลังร้องไห้คร่ำครวญกับพระเจ้า ขอพระองค์นำเขากลับไปที่สวรรค์บ้านที่เขาอยากกลับไปอย่างแท้จริง วันที่ 45 ดอนลืมตาขึ้นมา และเขาก็พบว่า JB เพอร์กินซึ่งเขาได้รับการแต่งตั้งให้มาเป็นตัวแทนของดอน ในตอนที่ดอนยังอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ดอนก็มีท่าทีวางเฉย ไม่ค่อยอยากจะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเท่าไหร่ เพราะในความคิดของดอนคือ ไม่อยากให้ใครมาเห็นสภาพเขาในตอนนี้ และไม่อยากให้ใครมองเขาว่าดูน่าสงสาร JB จึงเตือนสติดอนให้ใส่ใจความรู้สึกของคนที่คอยอยู่เคียงข้างดอนเสมอ เปิดใจและยอมให้ทุกคนได้ทำเพื่อตัวเขาบ้าง เหมือนอย่างที่ดอนเคยดูแลคนอื่นๆ เมื่อครั้งที่ดอนยังไม่เกิดอุบัติเหตุ และก่อนที่ JB จะเดินออกไป เขาก็ได้ย้ำกับดอนว่านี่คือบทเรียนที่พระเจ้าต้องการให้เขาได้เรียนรู้ และพระเจ้าจะตอบคำร้องทูลเสมอ ตัดภาพมาที่อีฟและนิโคล เธอทั้งสองกำลังเดินหาบ้านหลังใหม่ เนื่องจากค่ารักษาพยาบาลของดอนทำให้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย จึงจำเป็นจะต้องหาบ้านที่สะดวกรองรับการมาอยู่ของดอนในราคาประหยัด ที่โรงพยาบาล คุณพยาบาลได้เข้ามาหาดอน และได้นำจดหมายที่ห้องข้างๆ ฝากส่งมาถึงเขา เจ้าของจดหมายคนนี้มีชื่อว่าคริสตี้ และเธอเองก็เป็นผู้ป่วยที่ใส่ดามเหล็ก fixator เหมือนกับดอน เธอเข้าใจความรู้สึกของเขาเป็นอย่างดี และยังให้กำลังใจดอนอีกด้วย ดอนเมื่อได้ฟังจดหมายที่พยาบาลอ่านให้ฟัง ก็ได้เขียนกลับไปหาคริสตี้พร้อมกับให้กำลังใจ ด้วยคำลงท้ายที่ว่าเมื่อพระเจ้าให้เธอมาพบเจอกับมัน พระองค์จะพาผ่านมันไป วันที่ 60 ดอนได้มาทำกายภาพ และได้มาพบกับคริสตี้เพื่อนทางจดหมายของเขา ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พร้อมกับบอกว่าเราจะผ่านเรื่องที่เลวร้ายนี้ไปได้อย่างแน่นอน ก่อนที่คุณพยาบาลจะเข็นวีลแชร์ของเธอออกไป ดอนมีอาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ พร้อมทั้งมีอารมณ์ขัน วันถัดมาเดวิดได้มาเยี่ยมดอนและได้ถามถึงอาการของเขาก่อนที่เขาจะเริ่มเล่าเหตุการณ์ในตอนที่เขาเสียชีวิตในวันที่เกิดอุบัติเหตุว่าเขาได้ไปสวรรค์แต่เขาไม่คิดที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเพราะคิดว่าคนอื่นจะหาว่าเขาบ้าซึ่งพอเดวิดได้ฟังก็บอกกับดอนทันทีว่านี่อาจจะเป็นเพราะพระเจ้าได้นำพาดอนไปให้เห็นและนำประสบการณ์นั้นมาแบ่งปันให้กับคนอื่นๆซึ่งเดวิดก็ได้แนะนำว่าให้ดอนเล่าเรื่องราว90 นาทีที่เขาอยู่บนสวรรค์อย่างละเอียดให้กับคนที่เขาไว้ใจได้และเขาก็เริ่มเล่าเรื่องที่เขาพบเจอบนสวรรค์ให้อีฟฟังว่าในตอนเกิดเหตุเขาได้เห็นแสงสว่างและเห็นคลื่นพลังงานของคนมากมายที่เดินเข้ามาหาเขาซึ่งเขารู้ได้ทันทีว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่ตายไปในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่แต่ความรู้สึกของเขาเหมือนกำลังถูกโอบกอดและสัมผัสถึงสันติสุขจนไม่อยากที่จะกลับมาโลกนี้อีกแล้วในตอนนั้นเขาได้เห็นปู่ที่คนอื่นเรียกท่านว่าปู่โจที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจในตอนที่เขาได้อยู่ในเหตุการณ์ในขณะที่เขากำลังเดินอยู่เขาเริ่มตระหนักถึงความหลากหลายของทุกเพศทุกวัยทุกคนต่างไม่เคยรู้จักกันบนโลกแต่พวกเขาก็ได้มารู้จักกันบนสวรรค์หนึ่งในนั้นเป็นคณะกรรมการต้อนรับไมค์บูธเพื่อนในวัยเด็กของเขาซึ่งดอนยกเขาเป็นฮีโร่เพราะเขาทุ่มเทในการรับใช้พระเจ้าเป็นอย่างมากแต่กลับเสียชีวิตในวัยเพียงแค่19 ปีจากนั้นเขาก็ได้เจอกับบาร์รี่มิลสันเพื่อนม.ปลายที่จมน้ำตายที่ทะเลสาบและเขายังเห็นคุณย่าทวดแฮตตี้แมนที่ไม่ได้มีร่างกายที่งองงุ้มเพราะโรคกระดูกพรุนเหมือนตอนที่อยู่ในโลกแต่กลับมีรูปร่างที่สวยงามเมื่ออยู่บนสวรรค์จนทำให้เขาได้รู้ว่าสวรรค์เนี่ยเป็นการรวมตัวกันที่ยิ่งใหญ่เขาไม่รู้ว่าอะไรกำลังรอเขาอยู่เบื้องหน้าแต่เขารู้ว่าข้างหน้าจะมีความมหัศจรรย์มากขึ้นเรื่อยๆเขาได้ยินเสียงเพลงซึ่งมันเป็นเสียงเพลงที่ไม่สามารถหาสิ่งไหนมาเปรียบเปรยได้เมื่อมองผ่านประตูอันแสนโอ่อ่าเขามาถึงประตูสวรรค์และก่อนที่เขาจะรู้สึกตัวอีกครั้งพร้อมกับความเจ็บปวดทรมานที่ร่างกายเขาได้รับและเราก็ได้รู้ว่าดอนได้ใช้เวลาในการคิดใคร่ครวญอย่างหนักในโรงพยาบาลว่าพระเจ้าให้เขากลับมาทำไมจนในที่สุดเขาก็ได้คำตอบก่อนที่จะขอบคุณอีฟภรรยาที่แสนดีที่คอยอยู่เคียงข้างเขามาตลอดดอนได้กลับมาที่โบสถ์อีกครั้งท่ามกลางความยินดีของสมาชิกที่โบสถ์ก่อนที่เขาจะลุกขึ้นกล่าวขอบคุณทุกๆคนที่อธิษฐานเผื่อเขาพร้อมกับเสียงปรบมืออันดังของทุกคนในโบสถ์จากนั้นดอนก็ได้พบกับนิกโอเนเลเกอร์ผู้ที่เข้ามาอธิษฐานเผื่อดอนในวันที่เกิดอุบัติเหตุดอนจึงได้ชวนนิกและภรรยามาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันก่อนจะเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นดอนเล่าว่าในตอนที่เขาติดอยู่ในรถมี2สิ่งที่เขาสัมผัสได้นั่นก็คือเขารู้ว่านิกปีนเข้าไปหาเขาในรถและได้ยินเสียงร้องเพลงและสัมผัสได้ว่ามีคนจับมือขวาของเขาไว้แน่นแต่ภรรยาของนิกกลับบอกไปด้วยรอยยิ้มว่านิกอธิษฐานเผื่อให้ดอนในรถจริงแต่เขาไม่สามารถเอื้อมมือไปจับมือขวาของดอนได้คนที่จับมือดอนไม่ใช่นิกนะอ้าวแล้วมันใครล่ะที่จับมือดอนครับอาจจะเป็นพระเจ้าก็ได้ 1 ปีต่อมา อาการของดอนก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และสามารถเดินด้วยไม้ค้ำยันได้แล้ว เขาและครอบครัวมาที่โบสถ์ก่อนที่เขาจะมาพบกับเด็กชายวัยรุ่นคนหนึ่งที่นั่งวีลแชร์และใส่ fixator เหมือนกับเขาด้วยใบหน้าอมทุกข์ดอนจึงเดินเข้าไปหาและได้รู้ว่าชายคนนี้ชื่อมาร์ค ดอนเข้าใจความรู้สึกของเขาเป็นอย่างดี พร้อมทั้งให้กำลังใจ และทิ้งท้ายว่ามาร์คจะสามารถกลับมาเดินได้เหมือนเขาอีกครั้ง ก่อนที่จะยื่นนามบัตรให้มาร์คและเดินกลับไปหาอีฟอีกครั้ง ในตอนนี้ดอนก็ได้เข้าใจเป้าหมายที่เขาตามหาแล้วว่า คืออะไร นั่นก็คือการรับใช้พระเจ้า และการแบ่งปันความหวังออกไปให้กับคนมากมาย และเรื่องราวก็จบลงด้วยการตีแผ่หนังสือเรื่อง 90 นาทีบนสวรรค์ตั้งแต่ปี 2004 ซึ่งมีผู้อ่านกว่า 7 ล้านคน มีการแปลทั้งหมด 46 ภาษา ในเวลานั้นดอนได้เดินทางไปทั่วโลก เพื่อแบ่งปันเรื่องราวของเขามากกว่า 3,000 แห่ง และหนังก็จบลง เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดในการแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ